สวัสดีและทักทายเพื่อนๆจ้า วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะ ก็เราจะไปคากระเรอกันนะจ๊ะ แต่ก็จะไปเยี่ยมญาติจ้า ก็เลยจะต้องหาซื้อดอกไม้สักช่อหนึ่งหรือว่าต้นหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ว่าจะเอาอะไรไปฝากเขาดีจ้ะ ซื้อดอกไม้เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันเลยจ้า ก็สองฝั่งข้างทางนะจ๊ะวันนี้บรรยากาศ แดดดีจ้ะวันนี้อากาศค่อนข้างโอเคจ้ะเจ็ดองศานะจ๊ะก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่บรรยากาศดีมากจ้ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นอุโมงค์ของเมืองสตาร์เทเลอร์นะจ๊ะก็เป็นอุโมงค์ที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่จ้า เดี๋ยวไปอีกหน่อยเราก็จะพ้นอุโมงค์ก็จะเป็นสะพานแขวงของเมืองสตาร์เทเลอร์ซึ่งมีธรรมชาติและวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยจ้านี่เลยกับท้องฟ้าสีครามสดใสแสงอาทิตย์ส่องอำไพสวยงามจ้ะบรรยากาศทัศนียภาพข้างๆนะจ๊ะสวยงามมากตรงนี้ก็จะเป็นท้องทะเลนะจ๊ะก็ เดี๋ยวเราขับกันไปต่อเลยจ้าจุดหมายปลายทางคือคากระเรอนะจ๊ะ วันนี้ถือได้ว่าโชคดีเป็นพิเศษนะจ๊ะเพราะว่าอากาศดีมากๆจ้ะแสงสีสีวิไลทำให้หัวใจเบิกบานนะจ๊ะดูน้ำข้างทางมีไอมีละอองควันออกมาจากพื้นผิวน้ำอยู่นะจ๊ะก็ดูไปก็สวยไปอีกแบบนึงจ้า อีกอึดใจเดียวเราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองครากเกเลอนะจ๊ะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยจ้าก็เป็นอีก ทัศนียภาพที่งดงามเราก็จะมาผ่อนคลายแถวๆนี้นะจ๊ะเพราะว่าอากาศค่อนข้างดีแล้วก็มาเยี่ยมญาติด้วยจ้ะ เมืองนี้เราก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่นะจ๊ะก็อาจจะเดือนละครั้งหรือว่าสองครั้งจะเต็มที่เพื่อมาเยี่ยม ญาติแถวๆนี้แล้วก็เดินออกกำลังกายรับลมชมวิวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันจ้าก็ถือเป็นโอกาสดีนะจ๊ะวันนี้ บรรยากาศสุดยอดมากเลยจ้ากับวิวทิวทัศน์ชายทะเลนะจ๊ะก็ เป็นอีกวันหนึ่งจ้าที่แวะมาทักทายเพื่อนๆแล้วก็พาเพื่อนๆเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆเมืองครากเกเลอนะจ๊ะก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ